สวัสดีครับ ก็มาพบกับ ผมนะครับมิสเตอร์วันนะก็หรือ ผู้บริหารการขายระดับเพชรบริษัท daxin ประเทศไทยจำกัดนะครับ ชื่อจริงผม Nasron นะครับแหวนอุเซงหรือ DD Nasron ครับ DD Nasron นะครับ ก็ วันนี้เรามาพบกับ หนึ่งโครงการที่ จะช่วยนะครับทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นนะครับ จะช่วยคุณได้ดีเลยนะครับ ก็มาดูนะครับว่า โครงการนี้จะช่วยคุณได้แบบไหนบ้างนะครับ ที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็รายได้นะครับ ก็ มาดูกองทุนสร้างชีวิตนะครับ วันนี้กองทุนสร้างชีวิตจะให้อะไรบ้างนะครับ การเริ่มต้นนะครับก็คือ เมื่อคุณได้ลองเห็ดหลินจือ 10 แคปซูลนะครับ คุณยังไม่รู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมันจะเหมาะกับใครบ้าง มันจะช่วยคุณในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ เมื่อได้ลองแล้ว 10 แคปซูลนะครับ วันนี้เราก็มาดูว่าเห็ดหลินจือเนี่ยจะเหมาะกับใครบ้างนะครับ หนึ่งนะครับก็คือเหมาะกับคนที่ได้รับสารพิษนะครับจากอาหารนะครับ วันนี้เรามั่นใจได้หรือไม่ว่าอาหารของเรานะครับ ไม่มีสารพิษ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เห็ดหลินจือจะช่วยคุณได้ในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกายได้นะครับ ซึ่ง ทางแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ได้อธิบายนะครับว่าสารพิษเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือ 1สารพิษที่สามารถละลายน้ำได้นะครับ ก็จะออกทางขับถ่ายทางเหงื่อนะครับ 2 ก็คือสารพิษที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะครับ ก็จะขับออกมาเป็น ผื่นนะครับ แล้วก็เป็นหนองนะครับเป็นหนองนะครับ แล้วก็เป็นผื่นนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ คนที่ได้รับสารพิษทางอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 หรือ จะเป็นพวก อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเป็นสารพิษทางอากาศที่เราสูบเข้าไปทางลมหายใจที่เข้าไปทางผิวหนังของเรานะครับ ก็จะเป็นสารพิษทางอากาศเห็ดหลินจือก็จะช่วยขับสารพิษนี้ออกไปได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น คนที่รับสารพิษทางอารมณ์ บางคน ก็คิดว่าเราอารมณ์เนี่ยมันจะสร้างสารพิษได้อย่างไรนะครับ ถ้าเรามีความเครียดนะครับเรา เครียดจัดนะครับ ร่างกายก็จะผลิตสารพิษออกมาได้เหมือนกันนะครับ ก็เห็ดหลินจือก็จะช่วยขับสารพิษออกไปได้นะครับ คนที่ออกกำลังกายไม่เพียงพอนะครับ เห็ดหลินจือก็จะไปช่วยนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยจะ1จะไปกระตุ้นให้ร่างกายให้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ จะช่วยขับสารพิษได้นะครับถ้าเราออกกำลังกายไม่เพียงพอนะครับเห็ดหลินจือก็สามารถที่จะไปช่วย บำรุงไปช่วย เสริมในส่วนต่างๆได้นะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่ออกกำลังกายเพียงพอแล้วจะกินเห็ดหลินจือได้หรือไม่ได้นะครับไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายเราก็กินเห็ดหลินจือได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับคนที่ต้องการบำรุงร่างกายนะครับต้องการให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเราก็กินเห็ดหลินจือเพื่อบำรุงร่างกายได้นะครับต่อไปคนที่ต้องการบำรุงสมองนะครับ เราก็สามารถที่จะ กินเห็ดหลินจือเพื่อบำรุงสมองได้เหมือนกันนะครับ กินเห็ดหลินจือเพื่อบำรุงปอดนะครับของเรา เห็ดหลินจือของเราก็จะเป็นเห็ดหลินจือที่ มีรูปร่างนะครับที่ชัดเจนนะครับเป็นเห็ดหลินจือแดง6สายพันธุ์นะครับรูยีกิมสามรูปปอดนะครับก็ จะเป็นรูปปอดนะครับรูปสมองรูปหัวใจนะครับ เป็นเห็ดหลินจือแดง6สายพันธุ์นะครับที่ระบุสายพันธุ์อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดหลินจือรากและดอกนะครับ บำรุงปอดบำรุงหัวใจนะครับ คนที่ต้องการที่จะบำรุงหัวใจก็ทานเห็ดหลินจือได้เหมือนกันนะครับ คนที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ในยุคโควิดนะครับผ่านไปแล้ว ระลอก1 2 3นะครับตอนนี้อยู่ใน ระลอกที่3นะครับ ก็ หมอได้ออกมาพูดถึงนะครับว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถที่จะ สู้กับโควิดได้ดีที่สุดสู้กับแบคทีเรียสู้กับ ไวรัสนะครับได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ทั่วโลกนะครับยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่จะป้องกันโควิดได้ 100% นะครับที่จะต้านโควิดได้นะครับยังไม่มีวัคซีนตัวไหนเลยณตอนนี้นะครับก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนั่นเองนะครับสำหรับคนที่กินเห็ดหลินจือเป็นประจำเรามั่นใจได้เลยว่าร่างภูมิคุ้มกันของเรานี้แข็งแรงนะครับแต่ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ ว่ามันสามารถที่จะป้องกันโควิดได้ 100% หรือไม่นะครับแต่ดีกว่าเราไม่ได้เสริมภูมิคุ้มกันของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับกินคู่กับยาแผนปัจจุบันนะครับสำหรับคนที่ป่วยกำลังรักษาอยู่กับหมอโรงพยาบาลนะครับหรือรักษามายาวนานแล้วไม่เคยหายสักทีนะครับเป็นเบาหวานก็ไม่หายเป็นความดันก็ไม่หายเป็นโรคหัวใจก็ไม่หายเป็นโรคอะไรก็ไม่หายนะครับแต่อยากจะกินเห็ดหลินจือควบคู่กับการรักษาของหมอนะครับถามว่ากินได้หรือไม่กินได้นะครับ แล้วก็การกินยังไงต้องกินห่างกัน1ชั่วโมงนะครับอย่างน้อย1ชั่วโมงต้องกินก่อนอาหาร1ชั่วโมงนะครับบางโรคเช่นโรคกระเพาะเนี่ยเรากินหลังอาหารได้นะครับในช่วง7วันแรกหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนมากิน ก่อนอาหารได้นะครับ นี่ก็คือ เห็ดหลินจือเหมาะกับใครเราก็ได้พูดถึงแล้วนะครับลองถามตัวเองว่าเราเป็นอย่างที่คลิปนี้ได้อธิบายหรือไม่นะครับเราถ้าอยากเป็นเรามีวิธี จะให้คุณได้กินเห็ดหลินจือฟรีตลอดชีวิตของเราโครงการเรา มีทั้งแจกฟรีมีทั้งทุนให้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับคุณต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ700 บาทนะครับคุณก็จะได้เห็ดหลินจือ1ชุดมูลค่า640 บาทได้กาแฟ1กล่องนะครับมูลค่า170 บาทนะครับก็จะได้คะแนน150 คะแนนได้คู่มือเอกสาร1ชุดนะครับได้กระเป๋า daxin นะครับ1ใบ นะคุณก็ได้เป็นสมาชิกนะครับการเป็นสมาชิกบริษัทจะสะสมคะแนนให้คุณตลอดชีพไม่ล้างคะแนนไม่ต้องต่ออายุรายปีสมัครครั้งเดียว นะครับตลอดชีพนะครับไม่ต้องต่ออายุไม่หมดอายุนะครับใครที่เคยสมัครแล้ว ก็ สามารถถามเข้ามาได้นะว่าเราเคยสมัครแล้วชื่อเรายังมีรหัสหรือไม่นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ นะครับสมัครแล้วเคยสมัครกับผมแล้วอยากจะทำต่อได้หรือไม่นะครับมาเห็นโครงการนี้โอ้ยชอบมันดีนะครับก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วเป็นสมาชิกแล้วนะครับก็เอาเห็ดหลินจือเนี่ยไปให้คนทดลองนะครับทีนี้พอเรากินเห็ดหลินจือ10แคปซูลนี้นะครับเราก็สังเกตว่าเห็ดหลินจือได้ขับสารพิษออกจากร่างกายของเราได้หรือไม่นะครับเราสังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ก่อนเวลาเราขับถ่ายนะครับจะมีกลิ่นแรงกว่าเดิมไหมนั่นคือกลิ่นของสารพิษที่ออกไปนะครับกลิ่นมันจะแรงกว่าเดิม2ก็คือ จะมี เหงื่อกลิ่นเหงื่อนะครับติดเสื้อเหม็นกว่าเดิมไหมถ้าใครอยู่ในเขตมีสารพิษเยอะๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นออกมากลิ่นเหงื่อบางคนจะออกมาแล้วคันนะครับคันนั่นคือการคนที่ได้รับสารพิษมากๆเวลากินเห็ดหลินจือแล้วเวลาเหงื่อออกมันจะคันนะครับให้เราทนไปสักพักจนกว่าสารพิษมันจะจางนะครับอาบน้ำให้บ่อยๆนะครับอันนี้วิธีการที่เราจะสังเกตหลังจากที่เราได้กินเห็ดหลินจือไป นะครับ10 แคปซูลแรก ถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะครับ สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เอาเห็ดหลินจือเนี่ยไปแบ่งปันให้กับคนที่คุณรู้จักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คนที่คุณแนะนำเขาก็จะมาสมัครสมาชิก กับเรานะครับกับคุณนะครับ ก็จะเป็นทีมงานของคุณจะเป็นคนในองค์กรของคุณจะเป็นทีมของคุณนะครับ ทุกคนก็จะเป็นทีมของคุณนะครับ เมื่อเห็ดหลินจือหมดแล้วก็ซื้อนะครับ1ชุดนะครับชุดใหญ่นะครับ 1,310 บาท ก็จะมีเห็ดหลินจือ180 แคปซูลนะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มมีรายได้ จะได้ส่วนลดคืน จะได้รายได้นะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์จากสมาชิกที่ซื้อในองค์กรของคุณนะครับ คุณก็จะเริ่มมีรายได้ เมื่อคุณมีรายได้ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ คุณก็แบ่ง 50% นะครับมาร่วมกับกองทุนสร้างชีวิตนะครับ เอาเห็ดหลินจือไปแจกนะครับ เอาเห็ดหลินจือไปแจกฟรีนะครับหรือคุณยังไม่พร้อม คุณยังมีหนี้ไม่เป็นไร เราจะไม่บังคับกัน ใครสะดวก ใครพอใจที่จะทำแบบนี้นะครับก็ทำ ใครยังไม่สะดวกไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องทำนะครับ ที่สำคัญให้ทำตอนที่คุณมีรายได้ 5,000 บาทขึ้นไป คุณก็เริ่มแบ่งรายได้ของคุณนะครับ แล้วก็ซื้อเห็ดหลินจือแล้วก็ไปแจกนะครับ ทีนี้ มาดูนะครับ เมื่อมีคนสมัครกับคุณนะครับ1คน2คน3คน4คนนะครับ ชั้นที่1ของคุณ เต็ม12คนนะครับที่เหลือก็เอาไปใส่ให้ลูกทีมนะครับ ใส่ให้ลูกทีมช่วยลูกทีมต่อนะครับ มีคนสมัครคุณก็แจกไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องหยุดนะครับ ยังไม่ต้องหยุด จนกว่า คุณจะ หมดความสุข <laughs> นะครับ ยังไม่ต้องหยุดนะครับ เราช่วยคน การช่วยคนเราได้ความสุขแล้วก็ได้บุญไปด้วยนะครับ เราช่วยให้เขา สุขภาพดี เราช่วยให้เขามีรายได้ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีความสุขนะครับ ให้มีความสุขแล้วก็มีรายได้ นะครับ ชั้นที่2 1 12 คนก็ไปแบ่งอีกไป12 คนสมาชิกคุณ12 คนก็ทำเหมือนคุณอีกนะครับ เอาเห็ดหลินจือไปแจกนะครับ ถ้าไม่มีเห็ดหลินจือเองก็มาเอาที่กองทุนนะครับ ถ้ามีเห็ดหลินจือเองเราก็แจกของเราเองได้เลยนะครับแจกเขาลองคนละ10แคปซูล10แคปซูลนะครับชั้นที่3เต็มชั้นที่2ชั้นที่3ก็จะมาคนชั้นที่2ก็จะไปบอกชั้นที่3ก็จะเกิดขึ้นชั้นที่3ก็จะเอาไปเห็ดหลินจือไปแจกชั้นที่4ก็จะเกิดขึ้นชั้นที่4ก็จะเอาเห็ดหลินจือไปแจกชั้นที่5ก็จะเกิดขึ้นชั้นที่5เอาเห็ดหลินจือไปแจกชั้นที่6ก็จะเกิดขึ้นชั้นที่6เอาเห็ดหลินจือไปแจกชั้นที่7ก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ10ชั้นของคุณถ้าเต็ม10ชั้นคุณก็จะมีรายได้ตามนี้เลยนะครับ นะครับผมจะพูดเร็วๆเลยแล้วที่เหลือคุณก็ไปดูเอานะครับว่าชั้นแต่ละชั้นได้เท่าไหร่ถ้าเต็มนะครับถ้าเต็มคุณก็จะได้560 ล้านกว่าบาทต่อเดือน นะครับถ้าเต็ม ทุกคนซื้อเท่าไหร่ซื้อ 3,930 บาทนะครับถ้าเรามีรายได้เยอะแล้วเราก็ซื้อเยอะได้ถ้าเรายังมีรายได้น้อยเราก็ซื้อแค่ 1,310 บาทต่อเดือนเราอย่าไปมองว่าเราซื้อเพื่อธุรกิจเราซื้อเพื่อเรากินเพื่อนะครับบำรุงร่างกายเราเพื่อดูแลตัวเราเองนะครับไม่ให้สาร เคมีบนโลกนี้ทำลายร่างกายเราได้ไม่ให้เชื้อแบคทีเรียทำลายร่างกายเราได้ไม่ให้เชื้อไวรัสทำลายเราได้นะครับเรากินเพื่อสุขภาพตัวเราเองก่อนเราอย่าไปมองว่าเรากินเพื่อธุรกิจเพื่อกำไรถ้าเราไปมองตรงนั้นเราไปต่อไม่ได้นะครับ ทุกคนที่มองแบบนี้ไปต่อไม่ได้เลยเราต้องมองเพื่อตัวเราเองทีนี้พอเรากินว่ามันก็จะมีคะแนนสะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมานะครับเราก็จะมี ตำแหน่งของเราก็จะขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับทีนี้สำหรับ ใครที่ไม่มีทุนที่จะซื้อนะครับสมัครเป็นสมาชิกแล้วไม่มีเงินที่จะกินทุกเดือนจะทำยังไงไม่เป็นไรครับบริษัทมีทุนให้คนละ 80,000 บาทไม่ว่าคุณจะซื้อได้ทุกเดือนหรือซื้อไม่ได้ทุกเดือนก็แล้วแต่นะครับบริษัทมีทุนให้ 80,000 บาทนะครับดีไหมครับถ้าดีดูต่อเลยครับ เมื่อคุณมีสมาชิกมีคนมาสมัครคุณนะครับสมาชิกของคุณมีคะแนนสะสมคนละ 60,000 PV นะฮะมีคะแนน 60,000 PV นะครับตัวคุณ มีคะแนนสะสมคนละ 10,000 PV ตัวคุณก็จะมีคะแนน 60,000 PV 60,000 PV เนี่ยคุณก็จะขึ้นตำแหน่ง D นะครับตำแหน่ง Director เมื่อ สมาชิกของคุณ3คนนะครับขึ้นตำแหน่ง Director 3คนนะครับคุณก็ จะขึ้นตำแหน่ง RD นะครับมี D ติดตัว3คนนะครับคุณก็จะขึ้นตำแหน่ง RD บริษัทก็จะให้ทุนกับคุณ 10,000 บาทนะครับคุณก็ได้ทุน 10,000 บาทคุณก็ไปซื้อเห็ดหลินจือเลยนะครับ 1,310 บาทหรือ 3,930 บาทนะครับกินเอง1ชุดแจก2ชุดนะครับทำแบบนี้เลยได้ทุนแล้วไปแจกเลยนะครับเริ่มแบบนี้ถ้าคุณไม่ต่อยอดรายได้ของคุณก็ยังไง <laughs> ถ้าไม่ซื้อคุณก็จะไม่มีรายได้เกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะซื้อบริษัทยังมีทุนให้คุณอีก 70,000 บาทนะครับรวมกันแล้ว 10,000 กับ 70,000 ก็ 80,000 ใช่ไหมครับเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อเลยนะ เมื่อ สมาชิกของคุณนะครับ 5 คนนะครับ ได้ 10,000 บาท ได้ทุน 10,000 บาทเหมือนคุณนะครับ คุณก็จะได้อีก 70,000 บาท เป็นยังไงครับ ตอนนี้คุณก็มีทุนเยอะแล้วนะครับ คุณก็ไปซื้อเดือนละ 3,930 บาท คุณก็จะมีรายได้ทุกเดือนนะครับ มีรายได้ซื้อเดือนนี้ เดือนหน้าก็เงินก็เข้าบัญชีก็มีรายได้นะครับ ก็เริ่มสนุกละ คุณมีรายได้ คุณก็ไปซื้อนะครับ ไปซื้อไปแจกให้เขาลองนะครับ ก็ส่งคลิปนี้ส่งต่อไปด้วยเดี๋ยวส่งเห็ดหลินจือให้ 10 แคปซูล แล้วก็ส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะครับ สังเกตตัวเองแบบนี้นะครับว่ากินดีไม่ดีแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับ มาดูนะครับ วันนี้ถ้า นะครับคุณตัดสินใจลงมือทำลงมือสมัครนะครับ คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จกับสำเร็จนะครับ มีโอกาสที่จะสำเร็จมากหรือสำเร็จมากกว่านะครับ มีโอกาสที่ จะมีความมั่นคงในชีวิตแบบยั่งยืนนะครับ แต่ถ้าคุณ ดูคลิปนี้แล้วคุณตัดสินใจไม่ทำนะครับ คุณจะเสียโอกาสกับตัวเองนะครับ เสียโอกาสกับญาติเพื่อนนะครับ และคนที่คุณรู้จักนะครับ คนอื่นก็จะมาชวนคนที่คุณรู้จักเขาก็จะไปสมัครคนอื่นนะครับแล้วก็เสียโอกาส สำคัญอื่นๆในชีวิตของคุณเองนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ บริษัท 26 ปีแล้วนะครับ บริษัทที่มั่นคงไม่ล้างคะแนนนะครับ ไม่ตัด ไม่ล้างคะแนนนะครับ ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตกไม่ต้องต่ออายุรายปีสมัครครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ จงทำลายกำแพงนะครับ ความกลัวที่ปิดกั้นตัวเองแล้วมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในชีวิตไปด้วยกันนะครับ ก็ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อทั้งเบอร์โทรแล้วก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันที่ความสำเร็จนะครับ